ครับก็ตามคลิปลูกค้าที่ได้ส่งมาเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ลูกค้าได้เอาหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับของ ฟูจิมารุเอามาซ่อมหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะซ่อมแล้วก็ไฟรั่วครับตรงนี้ครับ ครับก็ตามคลิปลูกค้าที่ได้ส่งมาเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ลูกค้าได้เอาหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับของ ฟูจิมารุเอามาซ่อมหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะซ่อมแล้วก็ไฟรั่วครับตรงนี้ครับ นะครับ ตรงนี้ไฟรั่วนะครับ ก็คือว่าต้องเปลี่ยนลูกยางทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วผมจะ ทดทดสอบไฟอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ครับก็สำหรับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สยี่ห้อฟูจิมารุนะครับ ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ คืออาการไหม้ตรงนี้นะครับ ไฟจะลุกบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ดู นะครับ คือตะกี้เนี้ยเวลาเปิดถังมาเนี้ยไฟล่อตรงนี้ไฟจะติดตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เราจุดปุ๊บนะฮะใช้งานปกตินะครับ แล้วก็มาไฟล่อตรงนี้นะครับ ไฟไม่ติดแล้วนะครับ ไฟไม่ติดแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ชมคลิปนี้แล้วครับหม้อหุงข้าวท่านมีปัญหานะครับ ท่านมีปัญหา เช่น อ่าเช่นนะครับ ไฟล่อไม่ติดนะครับ จุด spark ไม่ได้นะครับ ไฟออกมาไม่แรงนะครับ แล้วก็บริเวณบริเวณนี้นะครับ ก็ไฟลุกหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับ มาซ่อมได้ครับที่ร้านตลาดแก๊สนะครับ อันนี้กดแล้วดับบางทีกดแล้วไม่ดับในลักษณะอย่างนี้นะครับ อาการทุกอาการนะครับ มีปัญหาก็โทรเข้ามานัดสั่งซ่อมได้เลยครับ ที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ ที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับ หวังว่าร้านตลาดไทแก๊สจะได้บริการท่านนะครับ ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ